สวัสดีค่ะ นักเรียนที่เรียนออนไลน์อยู่ทางบ้านนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับครูทรายอีกแล้ว กับรายวิชา การอ่านคิดวิเคราะห์และเขียนค่ะ เด็กๆคะก่อนที่เราจะไปเข้าสู่บทเรียนนะคะลูก คุณครูจะมีนิทานมาให้นักเรียนได้ชมกัน และนักเรียนนะคะลองดูซิว่านิทานเรื่องนี้ใจความสำคัญมันคืออะไร ข้อคิดของเรื่องนี้มันคืออะไร ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มชมกันได้เลยค่ะ
นิทานเรื่อง นกกากับเหยือกน้ำ วันหนึ่งในฤดูแล้ง น้ำตามหนองน้ำและลำธารต่างก็แห้งขอดลงไปหมด มีกาตัวหนึ่ง ซึ่งยังไม่ได้กินน้ำแม้แต่หยดเดียวเลยทั้งวัน มันกระหายน้ำเป็นอย่างมาก จนแทบไม่มีเรี่ยวแรงจะบินไปไหนได้อีก เออ รู้สึกคอแห้งสุดๆไปเลย อากาศร้อนๆอย่างนี้ บ่อน้ำก็แห้งหมดแล้ว ฉันจะไปหาน้ำที่ไหนดื่มละเนี่ย เออ เจ้ากาบินวนไปวนมาอยู่บนฟ้า เพื่อที่จะมองหาแหล่งน้ำ แต่จนแล้วจนรอด มันก็ไม่พบบ่อน้ำสักบ่อ มันจึงบินมาเกาะที่กิ่งไม้เพื่อหาที่พักเอาแรง เออ ปีกของฉันแทบไม่มีแรง เออ ฉันหิวน้ำเหลือเกิน แต่โชคดีที่มันบินมาเกาะที่ต้นไม้ต้นนี้ มันเผอิญเหลือบไปเห็นเหยือกน้ำใบหนึ่ง ตั้งอยู่ใต้ต้นไม้ เจ้ากาไม่รอช้า รีบบินลงไปดูในทันที <laughs> ในที่สุด ฉันก็เจอน้ำแล้ว ดีใจจังเลย <laughs> แต่เจ้ากาก็พบว่าเหยือกน้ำใบนั้นทั้งสูงและมีปากแคบ โดยภายในเหยือกนั้นก็เหลือน้ำอยู่น้อยเต็มที กาจึงครุ่นคิดหาวิธีการที่จะกินน้ำในเหยือกนั้น ทำยังไงนะ ฉันถึงจะกินน้ำในเหยือกนี้ได้ โอ้ย อยู่ใกล้แค่นี้แท้ๆ แต่มันก็ต้องมีทางสิ เอ๊ะ จะทำยังไงดีนะ เจ้ากาทั้งพยายามแหย่จะงอยปากของมันลงไป อ้ายไม่ถึง ไม่ถึง ยังไงก็ไม่ถึง พยายามผลักเหยือกน้ำให้ล้มลง แต่มันก็ไม่มีเรี่ยวแรงพอ นี่แน่ นี่แน่ ล้มสิ ล้มสิ โอ้ยเหนื่อยจังเลย ไม่ว่าจะวิธีใด จนแล้วจนเล่า มันก็ยังไม่สามารถกินน้ำในเหยือกได้สักที ฉันเหนื่อยแล้วนะเนี่ย เออ ถ้าฉันนะตัวเล็กๆเท่าเจ้ากรวดพวกนี้ ก็คงจะบินลงไปในเหยือกได้แล้ว โธ่ เจ้ากรวดน้อย เจ้าก็คงหิวน้ำเหมือนกับฉันสินะ เจ้ากาคิดน้อยใจว่า ถ้ามันตัวเล็กเท่าก้อนกรวด ป่านนี้คงเข้าไปในปากแคบๆของเหยือกได้ มันจึงลองคาบกรวดหนึ่งก้อน แล้วใส่ลงไปในเหยือก
เอ๊ะ ดูสิ เมื่อฉันคาบกรวดใส่ลงไปในเหยือก น้ำในเหยือกก็เพิ่มสูงขึ้น แล้วถ้าฉันเอากรวดหลายๆก้อนใส่ลงไปละก็นะ น้ำต้องเพิ่มสูงถึงปากเหยือกแน่ๆเลย
เมื่อคิดได้ในที่สุด มันก็ตัดสินใจไปคาบก้อนกรวดมาใส่ลงไปในเหยือกทีละก้อน ทีละก้อน จนระดับน้ำภายในเหยือกค่อยๆสูงขึ้นถึงคอเหยือก แล้วกาก็ได้กินน้ำในเหยือกนั้นอย่างสมใจ
อืม อ่า ชื่นใจจังเลย จะว่าไป ฉันเนี่ยก็เป็นกาที่ฉลาดเหมือนกันนะ <laughs>
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การใช้สติปัญญาย่อมค้นพบหนทางแห่งความสำเร็จ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ นิทานเรื่องอีกาดำที่ครูทรายให้ดูสนุกไหมคะ อ่า นอกจากจะสนุกแล้วลูก เรายังได้ข้อคิดจากนิทานอีกด้วยใช่ไหมคะ เด็กๆจำได้ไหมเอ่ย ว่าข้อคิดของนิทานเรื่องอีกาดำคืออะไร อ่า การใช้สติปัญญาแก้ปัญหาใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เด็กๆมีปัญหาหรือว่าพบเจอกับปัญหาให้เด็กๆทำไมคะลูก ใช้สติปัญญาก่อน อย่าเพิ่งไปขอความช่วยเหลือจากใคร อย่าเพิ่งร้องไห้งอแง ให้เราลองคิดซิว่าเราจะแก้ไขปัญหานี้อย่างไร ทีนี้เรามาดูแบบฝึกเสริมทักษะการบ้านของเราวันนี้กันบ้างดีกว่าค่ะลูก เปิดไปเลยค่ะ หน้าที่ หน้าที่หกค่ะลูก เราทำแบบฝึกเสริมทักษะที่หนึ่งไปแล้วใช่ไหม เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาทำแบบฝึกเสริมทักษะที่สองกันค่ะ มาดูเลยคำชี้แจง เด็กๆเริ่มอ่านได้แล้วใช่ไหมคะ คุณครูดูจากคลิป ที่นักเรียนส่งมาให้คุณครูนะคะลูก คุณครูสังเกตว่าเด็กๆหลายคนเนี่ยเริ่มอ่านได้แล้ว อ่านคล่องแคล่วมากเลย เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาอ่านคำชี้แจงพร้อมกันค่ะ อ่านพร้อมคุณครูเลยนะคะลูก ให้นักเรียนทำเครื่องหมายกากบาททับตัวอักษรหน้าคำตอบที่ถูกต้องที่สุด อีกหนึ่งรอบนะคะ คำชี้แจง ให้นักเรียนทำเครื่องหมายกากบาททับตัวอักษรหน้าคำตอบที่ถูกต้องที่สุด เพราะฉะนั้นคำชี้แจงเขาบอกเราว่าไงคะ อ่า เขาให้เราทำเครื่องหมายอะไร กากบาททับตัวอักษร หน้าข้อคำตอบที่ถูกต้องที่สุด เหมือนกับแบบฝึกเสริมทักษะที่หนึ่งเลย ใช่ไหมเด็กๆ อ่า ทีนี้เรามาดูซิ เขาจะสั่งให้เราทำอะไรแบบฝึกเสริมทักษะที่สอง มาดูค่ะลูกอ่านตรงนี้ก่อน อ่านข้อความต่อไปนี้ แล้วตอบคำถามข้อหนึ่งถึงห้า อีกหนึ่งรอบนะคะ อ่านพร้อมคุณครูเลยนะคะลูก อ่านข้อความต่อไปนี้ แล้วตอบคำถามข้อหนึ่งถึงห้า เด็กๆมาดูเลยข้อความที่เขาให้มา มาดูซิ เรื่องอะไรลูก อ่า เรื่องอะไรคะ เรื่องกาดำใช่ไหม กาดำ มาดูซิกาดำเขาจะบอกเรื่องราวอะไรเกี่ยวกับกาดำ กา เป็นนกที่ขยัน อีกหนึ่งรอบค่ะลูก กาเป็นนกที่ขยัน ฉลาด บินเร็ว อีกหนึ่งรอบนะคะ กาเป็นนกที่ขยัน ฉลาด บินเร็ว ต่อไป สายตาไว มีขนสีดำ ส่งเสียงร้องกากา สายตาไว มีขนสีดำ ส่งเสียงร้องกากา อีกหนึ่งรอบค่ะลูก ฝึกอ่านพร้อมครูนะคะ จะได้อ่านได้ กา เป็นนกที่ขยัน ฉลาด บินเร็ว สายตาไว มีขนสีดำ ส่งเสียงร้องกากา เพราะฉะนั้นเรามาช่วยกันสรุปใจความสำคัญข้อความบทนี้กันสิ อ่า เขาพูดถึงอะไรคะลูก อ่า เขาพูดถึงกาดำ นิทานที่คุณครูให้เด็กๆดูเมื่อกี้เป็นนิทานเกี่ยวกับอะไรคะ อ่า เป็นนิทานเกี่ยวกับกาดำเหมือนกัน เพราะฉะนั้นคนไหนที่ไม่รู้จักกาดำว่ามีรูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไร นักเรียนเคยดูนิทานมาแล้วใช่ไหมเมื่อสักครู่นี้อ่านั่นแหละคืออีกาดำลูก กาดำจะมีรูปร่างลักษณะอย่างนั้นนะคะ มาดูซิกาดำเนี่ยในในข้อความตรงนี้เขาบอกอะไรเราอ่าเขาบอกว่ากาดำตัวนี้น่ะเป็นนกที่ทำไม เป็นนกที่ขยันแล้วก็ฉลาดใช่ไหมคะ แถมกาดำเนี่ยยังทำไมลูก อ่ายังบินเร็วอีก บินเร็วแล้วก็มีสายตาที่ไว เด็กๆเคยเห็นไหม เวลาที่กาเนี่ยบินลงไปบนท้องฟ้าเนี่ย ไม่ว่าจะเห็นอาหารหรือว่าเห็นสิ่งของต่างๆเนี่ยลูกกาก็จะบินโฉบมาเลย เหมือนกับในไหนนะ ในนิทานใช่ไหมคะ กา มันหิวน้ำ มันเห็นแกะ มันเห็นเหยือกน้ำ มันก็รีบบินมาเลย บินมาที่เหยือกน้ำใช่ไหมคะ แต่กินน้ำได้ไหม ไม่ได้ จึงต้องเติมก้อนหิน ก้อนหิน เพื่อที่จะให้น้ำเนี่ย มันทำไม มันล้นมาที่เหยือกใช่ไหมคะลูก เห็นไหม กาเนี่ยมีสายตาที่ว่องไวแล้วก็เป็นไง ฉลาดใช่ไหมคะ ต่อไป กามีขนสีอะไรลูก กามีขนสีดำ แล้วกามันส่งเสียงร้องยังไงล่ะ มันส่งเสียงร้องว่า กากา อ่า ทีนี้เรารู้จักเนื้อเรื่องแล้วใช่ไหม เรามาดูข้อคำถาม ที่เราจะต้องกากบาทลงไปกันบ้างดีกว่า มาดูที่ข้อหนึ่งกันเลยค่ะลูก ช่วยคุณครูอ่านโจทย์หน่อยแล้ว ถ้าเด็กๆอ่านโจทย์ไม่ได้ เด็กๆก็จะไม่รู้ว่าเขาถามอะไร และเราจะต้องตอบข้อไหนนะคะ เพราะฉะนั้นมาอ่านโจทย์ไปพร้อมๆกันนะคะลูก ข้อที่หนึ่ง ข้อความนี้กล่าวถึงสิ่งใด อีกหนึ่งรอบนะคะ ข้อความนี้กล่าวถึงสิ่งใด ข้อความเนี่ยที่เราช่วยกันสรุปใจความสำคัญเมื่อสักครู่เนี้ยเขากล่าวถึงใครคะ เขากล่าวถึงใครลูก อ่ะ เราก็มาดูที่ช้อย เขาจะเรียกว่าช้อยคำตอบนะคะ ดูซิข้อกอไก่คือรูปอะไรลูก อ่า รูปกาใช่ไหม ต่อไปข้อขอไข่คือรูปอะไรคะ รูปแมว ข้อคอควายคือรูปอะไรลูก คือรูปกา แต่เป็นกาอะไร เป็นกาต้มน้ำใช่ไหม เพราะฉะนั้นเด็กๆมาดูซิว่าเราจะต้องตอบข้อไหนกันดี อ่า นักเรียนทำเองนะคะ คุณครูไม่บอกนะลูก นักเรียนจะได้ฝึกคิดไปด้วยว่าข้อไหนคือข้อคำตอบที่ถูกต้อง ก็กากบาททับไปเลย ทับตัวอักษรเนี่ย กอไก่ขอไข่ขอควายเนี่ย กาทับไปเลยนะคะ บางคนกากาคำตอบไม่ครูครูทรายแบบนี้ค่ะลูก กาลงไปที่ข้อความคำตอบเลย สัปดาห์ที่แล้วที่ส่งมา ไม่ใช่นะคะ ผิดนะคะลูก กาไปนี่ที่ตัวอักษรกอไก่ขอไข่คอควายตรงนี้นะคะลูก อย่าไปกาคำคำตอบที่ข้อความหรือรูปภาพนะคะ อ่าต่อไปมาดูข้อสองกันบ้างค่ะ ข้อสองในหน้าที่เจ็ดนะคะลูก ข้อที่สองกา มีขนสีอะไร อีกหนึ่งรอบนะคะ อ่านพร้อมคุณครูนะคะ กา มีขนสีอะไรคะลูก มาดูข้อกอไก่ สีอะไร สีแดงใช่ไหม ข้อขอไข่ สีดำ ข้อคอควาย สีขาว กามีขนสีอะไรคะลูก อ่ะ ข้อไหนตอบเด็กๆก็กากบาททับลงไปเลย ต่อไปลูกข้อที่สาม อ่านว่าไงคะลูก เสียงร้องของกาคือข้อใด เสียงร้องของกาคือข้อใด กอไก่ ฟออูฟู ไม่เอก ฟู ฟูฟู ใช่ไหมคะ การร้องฟูฟูใช่ไหม ข้อขอไข่ บอออกกอบอกบอกไม่ตี บล็อก บล็อกบล็อก ใช่ไหมคะ การร้องบล็อกบล็อกใช่ไหม ข้อคอควาย กากา การ้องกากาใช่ไหม ข้อไหนถูก เด็กเด็กๆก็ทำไมกากบาททับลงไปเลย ต่อไปข้อที่สี่ลูกข้อที่สี่ กา มีนิสัยอย่างไร กา มีนิสัยอย่างไรคะ กอไก่ ขยันใช่ไหม ขอไข่ ขี้เกียจใช่ไหมคะ กาขี้เกียจไหม คอควาย เกเรใช่ไหมคะ กามีนิสัยเกเรไหมลูก อ่ะ ข้อไหนถูก เด็กๆก็กากบาทลงไปเหมือนเดิมเลย ต่อไปมาดูข้อสุดท้ายลูกข้อที่ห้า นักเรียนควรเอาอย่างกาในเรื่องใด อีกหนึ่งรอบนะคะ นักเรียนควรเอาอย่างกาในเรื่องใด กอไก่ขยัน ขอไข่ฉลาด คอควายสายตาไว เด็กๆดูซิว่าเด็กๆเนี่ยจะนำข้อดีของกาเนี่ยมาปรับเป็นข้อดีของตนเองได้เนี่ยนักเรียนจะตอบข้อใดคะลูก อ่า มาดูซิ จะขยันฉลาดหรือว่าสายตาไว ก็กากบาททับตัวอักษรหน้าข้อคำตอบที่ถูกต้องมานะคะ อ่า คราวนี้ครูทรายจะบอกว่าครูทรายจะสั่งการบ้านแค่สองหน้านี้นะคะลูก นอกจากนักเรียนจะทำเสร็จแล้วเนี่ย ให้เด็กๆทำไม ฝึกอ่านนะคะ คำไหนที่เด็กๆอ่านไม่ได้ หรือข้อความไหนที่ยังอ่านไม่คล่อง อ่านไม่เข้าใจนะคะ ให้เด็กๆฝึกอ่านอีกหนึ่งรอบ เพราะว่าถ้าเด็กๆไปทำข้อสอบเอง คุณครูจะไม่มาอ่านให้ฟังแบบนี้นะคะลูก นักเรียนจะต้องอ่านเนื้อเรื่องเอง อ่านโจทย์เอง อ่านช้อยเอง แล้วก็ตอบลงไป จะไม่มีมาอ่านให้ฟังแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นไปฝึกอ่านมาให้คล่องเลย จะได้ทำข้อสอบได้นะคะลูก เพราะฉะนั้นทำแค่หน้าหกกับหน้าเจ็ดเท่านั้นนะคะ ไม่ต้องทำเลยมานะคะ โอเคค่ะลูก ถ้าวันนี้ไม่มีอะไรแล้วก็ขอจบการสอนแต่เพียงเท่านี้ค่ะ อย่าลืมไปฝึกอ่านหนังสือมานะคะ อ่านแล้วก็ไม่ต้องไม่ต้องถ่ายการบ้านส่งคุณครูทรายมานะคะ เดี๋ยวเรามาตรวจกันในชั่วโมงวันที่นักเรียนมาเรียนนะคะลูก โอเคนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ